วันนี้จะลงไปนึ่งข้าวก่อนนะคะ เพราะว่า <coughs> ป้าคำใสไม่ได้ทำคลิป ป้าคำใสเหนื่อยมากเลย เดี๋ยวนี้นะคือทำอะไรมันก็เหนื่อย แล้วก็ปวดแถว แถว <coughs> สะโพกนี่แหละ <coughs> ต้นขาปวดต้นขาต้นขาไม่แข็งแรง คือเราจะ <coughs> ลุกจะนั่งจะเดินนี้ก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ ป้าคำใสก็เลยเหนื่อย เหนื่อยก็เลยไม่ไม่ค่อยได้ทำคลิป แต่เช้าวันนี้ป้าคำใสทำคลิป ก็คิดถึง เอฟ ซี นะคะ คิดถึง เอฟ ซี บ้าง ไม่ไม่ใช่คิดถึง เอฟ ซี บ้างนะคะ คิดถึงมากเลยล่ะ แต่เราก็ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ทำคลิป ไปกับพ่อฟื้นก็ให้พ่อฟื้นทำ <coughs> ป้าคำใสไม่ได้ทำคลิป ป้าคำใสก็ออกเหนื่อย แต่พ่อฟื้นก็เหนื่อยเหมือนกัน แต่พ่อฟื้นเขาเขาทนกว่า ป้าคำใสนะคะ แล้วก็ ป้าคำใสนะไม่ค่อยทนคือเหนื่อยแล้วมัน อ่าก็คือเราเป็นโรคเบาหวานความดันไขมันใน หลอดเลือดมันก็เลยไม่ค่อยดี ก็เลยเช้าวันนี้คิดถึง เอฟ ซี มากนะคะ ก็ ฝาก เอฟ ซี บ้างนะคะ ฝากให้ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตาม ฝากถึง เอ ไอ บ้างนะคะ ป้าคำใสขอ ฝากด้วยนะคะ ขอให้ <coughs> เอฟ ซี คิดถึงป้าคำใสบ้าง ป้าคำใสก็คิดถึง เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม ป้าคำใสก็ อายุก็เยอะแล้วแต่ มาป่วย สาเหตุที่อุบัติเหตุ รถนี่แหละรถนี่ก็ลงบ่อยซะเหลือเกิน ปีนี้สามครั้งแล้ว <coughs> แต่ครั้ง ก็สามครั้งสี่ครั้งแล้วนะคะ ครั้งที่สี่นี้ ครั้งที่สามหนักที่สุดนะคะ ครั้งที่สี่นี้ก็ มันก็ซ้ำรอยเดิมเนาะ ก็เลย เหนื่อย <coughs> ก็วันไหนคิดถึง เอฟ ซี แต่นั่งก็ปวดมากเลยนะคะ นั่งไม่ค่อยได้ ส่วนมากก็นอน ถ้าว่างๆก็ออกกำลังกายก็จะไปหาหน่อไม้กับพ่อฟื้นนะคะ แต่ก็ <coughs> มันแบบว่าไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ คือเราก็อยากออกกำลังกายบ้าง ไปไหนมาไหนเดินบ้าง แต่น้ำหนักก็ลงเยอะนะคะ ป้าคำใสน้ำหนักลงเยอะ แต่ไม่เป็นไรหรอกน้ำหนักลงเยอะนะ แต่มันเหนื่อย เหนื่อยทั้งกายและใจ ก็บางครั้งก็ท้อแท้นะคะ คิดถึง เอฟ ซี คิดถึงพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆ ก็บางครั้งก็แอบน้ำตาร่วง เพราะว่าทำไมมันเจ็บป่วยตอนแก่นี้มันลำบากซะเหลือเกิน <coughs> ก็เหนื่อย อ่า บางครั้งก็อยากทำคลิปนะคะ บางครั้งอยากทำคลิปแต่มันทำไม่ได้ เพราะว่าเรานั่งนานไม่ได้ ก็เอาแค่ได้เนาะ ก็ฝากด้วยนะคะ ฝากคลิปด้วย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม รักคิดถึงทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณมากๆที่ผ่านมา เราก็อยู่ด้วยกันกับ เอฟ ซี มาเป็น สี่ห้า ปีแล้ว พี่ๆน้องๆก็ขอบคุณมากนะคะ ป้าคำใสก็ทำได้แค่ห้านาทีนี้แหละ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอจบคลิป ฝากคลิปด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ